สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18 ใหม่ล่าสุด นอกเหนือจากคุณสมบัติใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาแล้ว แอปปฏิทินที่อยู่คู่กับ iPhone มาอย่างยาวนาน ก็ได้รับการอัปเดตใหม่ให้น่าใช้ ใช้ง่าย และสะดวกยิ่งขึ้น เมื่อเปิดแอปปฏิทิน แล้วแตะเลือกเดือนใด ๆ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา Apple ได้เพิ่มการแสดงชื่อเดือนขนาดใหญ่แบบตัวหนาให้ดูได้ง่าย ๆ และเมื่อเลื่อนไปยังเดือนใด ๆ ชื่อเดือนก็จะสลับโดยอัตโนมัติ ปุ่มแสดงรายการอีเวนท์ที่อยู่ด้านบน ก็ถูกแทนที่ด้วยปุ่มใหม่ ที่เราสามารถแตะเพื่อเปิดเมนูในการสลับมุมมองระหว่าง กระทัดรัด เป็นชั้นๆ รายละเอียด และ List โดยเมื่อแตะเลือกไอคอนของปุ่มก็จะเปลี่ยนไปตามมุมมองที่เลือกให้ทราบด้วยครับ นอกเหนือจากการแตะเลือกจากเมนูแล้ว เรายังสามารถแตะ 2 นิ้วบนหน้าจอแล้วบีบเข้าหรือกางออก เพื่อสลับมุมมองได้อีกด้วยครับ ในมุมมองกระทัดรัดจะแสดงข้อมูลคล้ายๆกับหน้าจอเดิมใน iOS 17 โดยจะแสดงข้อมูลจุดของอีเวนต์ในแต่ละวัน โดยสีของจุดจะขึ้นกับสีของปฏิทินที่เราตั้งเอาไว้ครับ เช่น ปฏิทินสำหรับธุรกิจ หรือปฏิทินสำหรับครอบครัวเป็นต้น ในมุมมองเป็นชั้นๆ จะแสดงอีเวนต์ของแต่ละวันด้วยแถบสีที่ยาวขึ้นในช่องของแต่ละวัน มุมมองรายละเอียดจะแสดงอีเวนต์ของแต่ละวันด้วยแถบสีที่ยาวขึ้นในช่องของแต่ละวัน พร้อมแสดงหัวข้ออีเวนต์ให้ทราบด้วยครับ สุดท้ายมุมมอง List จะแสดงรายการกิจกรรมต่างๆที่มีขึ้นมาให้ทราบ เมื่อแตะเลือกเปิดวันใดๆ เราสามารถแตะปุ่มด้านบนเพื่อสลับมุมมองระหว่าง วันเดียว หลายวัน หรือ List ได้ด้วยครับ โดยเมื่อแตะเลือกไอคอนของปุ่มก็จะเปลี่ยนไปตามมุมมองที่เลือกให้ทราบด้วย ในมุมมองวันเดียวและหลายวัน เรายังสามารถแตะ 2 นิ้วบนหน้าจอแล้วบีบเข้าหรือกางออก เพื่อขยายมุมมองได้ด้วยครับ ในหน้าจอมุมมองวันนี้ เมื่อเราแตะปุ่มบวกเพื่อเพิ่มข้อมูลใหม่ ตอนนี้เราสามารถเลือกที่จะสร้างกิจกรรมใหม่ หรือสร้างเตือนความจำจากแอปปฏิทินได้ด้วยครับ เพราะ Apple ออกแบบให้แอปปฏิทินและแอปเตือนความจำทำงานร่วมกันได้แล้ว โดยเมื่อเราสร้างเตือนความจำใหม่ในแอปปฏิทิน แล้วแตะเพิ่ม การเตือนความจำนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาทั้งในแอปปฏิทินและแอปเตือนความจำเลยครับ ซึ่งเราสามารถแตะเลือกว่าทำเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จได้ด้วย และเราสามารถแตะบนเตือนความจำเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม รวมถึงแก้ไขโดยตรงจากแอปปฏิทินได้ด้วยครับ เมื่อเราสร้างเตือนความจำในแอปปฏิทิน ข้อมูลเดียวกันนี้จะแสดงขึ้นมาในแอปเตือนความจำด้วยเช่นกัน และซิงก์กันโดยอัตโนมัติ เช่น ถ้าเราแตะเลือกสถานะว่าเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จ ข้อมูลก็จะอัปเดตระหว่างแอปโดยอัตโนมัติ และเมื่อเราสร้างเตือนความจำใหม่จากแอปเตือนความจำ ข้อมูลก็จะแสดงขึ้นมาในแอปปฏิทินด้วยเช่นกัน Apple ออกแบบมาให้ทั้ง2แอปนี้ทำงานร่วมกันได้อย่างกลมกลืน และให้เราเลือกสร้างและจัดการการเตือนความจำได้ยืดหยุ่นยิ่งขึ้นครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ผมสร้างเตือนความจำใหม่จากแอปเตือนความจำ เมื่อสลับไปที่แอปปฏิทิน เราก็จะเห็นเตือนความจำใหม่ที่สร้างขึ้นในแอปปฏิทินด้วยเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ทำให้แอปปฏิทินใช้งานได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ทำงานได้อย่างยืดหยุ่นยิ่งกว่าเดิม เพื่อนๆที่ใช้งานแอปปฏิทินบ่อยๆ จะต้องชื่นชอบการอัปเดตการเปลี่ยนแปลงใหม่ล่าสุดใน iOS 18 นี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ